มาดูที่เที่ยว9ท่านผู้ชม เที่ยวที่9นั้น เป็นหน้าที่ของ ร่องน้ำสีแดง เทพศิริหงษ์ทอง ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้น เป็นเรือหงฟ้ามหาราชครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเรือคู่นี้ ก็ ใช้บริการในช่างเดียวกันแล้วครับช่างอินทรีย์ จากอำเภออากาศอำนวยครับจังหวัดสกลนครครับเป็นคนตกแต่งทำเรือแต่คนละปีคนละพศ หงฟ้ามหาราชนั้นปีที่แล้ว 11 สนาม 8 แชมป์ก็ถือว่าสุดยอดประสบความสำเร็จครับปี 66 ส่วนเทพศิริหงษ์ทองนั้นพี่น้องจากบ้านดงบางกระเด็กก็เคยเป็นแชมป์ที่สนามนครอุบล ต่างคนต่างใช้บริการในการตกแต่งทำเรือของนายช่างอินทรีย์ นะครับ เรือทั้งสองลำก็บอกว่า เป็นอู่เรือที่เคยอยู่เป็นอู่ที่เคยนอน วันนี้ต้องมาพร่อนกันเองเลยครับ ระหว่างหงฟ้ากับเทพศิริหงษ์ทอง เข้าเทียบทุ่นแล้ว เอาละครับมองไปที่กิจปล่อย เรือทั้งสองลำครับตอนนี้ กำลังจะตีโค้งสไลด์ ของพยังทุ่นปล่อย หงฟ้ามหาราชเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับพี่น้องจากบ้านดงแดงทั้ง4ชุมชน
ครับตอนนี้เรือทั้งสองลำก็ อวยหัวเข้าเทียบทุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กรรมการที่จุดปล่อยนะครับยกธง ล่องน้ำแดง นะครับล่องน้ำแดงให้ขยับเรือขึ้นไปอีกหน่อยนะครับมองวิวนะครับ เอาออกมาแล้
เอาละไว้พี่น้องก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวบูกันแหลกลานบานเลือไทยลื่นเหลืองมาเถิงใจก็เล่นเอาฟ้าสถานีสะเทือนขับเกิดโดยแรงอัศโดยเทพีดีตือมึงมาเหมือนคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟตาโคตักไปตาโคตักหนีตาโคตักเปิดตาโคตักเบียดเสียดสีบีกันมาชนิดที่มาตาต่อตาฟันต่อฟันเลยทีเดียวมาดูที่ว่าหงฟ้ามหาราชจะหนีออกมาได้หรือไม่เที่ยวนี้เพราะว่าโดนขมของเทพศิริหงทองเริ่มประกบแล้วระหว่างหงทองกับหงฟ้าหงไหนจะไปหงไหนจะอยู่เริ่มจะเปิดผายหงายมือใส่กันมาแล้วจ้าใส่กันมาแล้วจ้
ว
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมเอาครับหงฟ้ามหาราชเข้าเกียร์หนึ่งดึงเกียร์สองลองเกียร์สามตามเกียร์สี่บทบี้กี้กันมาใส่เกียร์ห้าโคงขาแทบระเบิดเกิดไปแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยจับตาดูดีครับไม่ธรรมดาเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบจ้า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 ต่างคนต่างผายต่างคนต่างบทต่างคนต่างบี้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไว้ใครจะหนีจับตาดูดีๆครับท่านผู้ช
า
ม
ก็ถือว่าเรียกว่าหงฟ้ามหาราชวันนี้ทำได้ดีที่สุดครับเรียกว่าไม่เคยแพ้ใครทีเดียวในสนามวันนี้สะกดคำว่าแพ้ยังไม่เป็นโอ้โหไม่ธรรมดาถือว่าสุดยอดแห่งเรือพี่น้องดงแดงพยายามขยับขยี้ปีกันมาโดยสิงห์ตะวันนามาอุ้ยไม่ใช่สายเทพสิริมงคลเทพศิริหงษ์ทองเอาแล้วเริ่มเบียดยุงห่างพยายามเบียดยุงห่างโอ้ยอย่ามาใกล้นักมันร้อนแม่ไม่ธรรมดาแล้วหงฟ้ามหาราชหันหลังกลับแล้วโบกมือ bye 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 ไปก่อนละจ้า
เอาละว่าตอนนี้จะ bye bye ไปไหนแล้วหงฟ้าจะ bye bye ไปไหนรอหงทองได้หรือว่าหงทองกับหงฟ้าใครจะไปใครจะอยู่เริ่มเบียดแหลงแสงขึ้นมาตีตื่นขึ้นมาได้แล้วไหมเอาดิครับไล่ประกบไล่ประกบกอดคอหอมแก้มตอนนี้หงฟ้าหงฟ้าคุมเชิงได้นิดคุมเชิงได้หน่อยประคับประคองน้องพีได้หรือไม่แต่ว่าหงฟ้าเริ่มบีกีตามมาหงฟ้าหงฟ้าหงฟ้าเริ่มหนีหงทองบีมาหงทองบีมาจะทันหรือไม่ทันประคับประคองประคับประคองในการสมประกุลที่เขาจะใช้แล้วเรือทั้งสองลำก็ปล่อยให้เรือไหล
ลึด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 
ไหล
ลึดลึดลึด
ไหล
ลึดลึดลึด
ไหล
ลึดลึดลึด
และสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
สำหรับเรือคู่ที่ 9 นะครับ หงฟ้ามหาราชล่องน้ำน้ำเงิน พบกับเทพศิริหงษ์ทองนะครับ ในเที่ยวนี้คณะกรรมการตัดสินนะครับ ยกธงให้ล่องน้ำน้ำเงิน หงฟ้ามหาราชนะครับ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ